วิธีการแอดตัวกล้อง เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า บี สี่ จี เข้ากับมือถือนะครับ กล้องตัวนี้จะเป็น body สีดำนะครับ ที่เป็น body ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโมเดลตัวใหม่ ที่เป็นกล้อง สี่จี นะครับ กล้องตัวนี้จะรับเฉพาะ สี่จี สัญญาณ สี่จี จากซิมการ์ดเท่านั้นนะครับ จะรับ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ มีสัญญาณเสาสัญญาณสองเสานะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับที่ให้มา จะมีช่องเสียบแลนที่สามารถจะเสียบกับแลนอินเทอร์เน็ตได้ เสียบสายแลนได้นะครับ ช่องนี้โดยปกติถ้าใส่ซิมก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องเสียบไฟนะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์สาม ความยาว สาม เมตรนะครับ ปึ๊บ ไฟก็จะติดแบบนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่เสียบไฟ เราก็ต้องมาใส่ซิมมันก่อนนะครับ ข้างล่างนี้จะเปิดฝาขึ้นมานะครับ หมุนไปทางอื่นก่อน จะได้เห็นช่องใส่ซิมชัดเจนนะครับ ช่องใส่เมมจะใหญ่ ช่องใส่ซิมจะเล็กนะครับ ให้เราถือซิม ด้านที่มันเป็นมุมมุมเฉียงนะครับ หันเข้ากล้องอย่างนี้ อ่า ด้านนี้นะครับ เข้ากล้องปุ๊บ <coughs> นะครับ ท่านี้ ถ้ามีเล็บนะครับ ใช้เล็บดัน ถ้าไม่มีเล็บอย่างผมก็นี่นะครับ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคลิกคลิกไหมครับ ฟังใหม่นะ อันนี้คือออก อันนี้คือเข้า อ่า ได้ยินเสียงคลิกคลิกนะครับ คลิกคลิกจนซิมมันเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เมมให้เรียบร้อย ใส่เมมเนี่ยเอาด้านที่เป็นสีเหลืองอ่ะคว่ำลงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปข้างในนะครับ อ่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เมมนะ แล้วก็ปิดเพื่อกันน้ำนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ อ่า ทำการเสียบ เสียบไฟนะครับ อ่า รอสักพักหนึ่งกล้องมันก็จะร้องนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลารอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปยังดำเนินต่อไปนะครับ
four G device starting.
อ่ากล้องก็จะพูดนะครับ
four G device startup is complete.
อ่ากล้องก็จะพูดแบบนี้เลยนะครับ
four G module detected successfully.
แล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณไม่เกิน
SIM card detected successfully.
ซิมการ์ด
Connecting to the network. Please wait.
ซิมการ์ด detect สำเร็จแล้วกำลังเชื่อมต่อกับ network please wait ก็คือให้รอนะครับ
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Internet Connected ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในมือถือเราก็กดบวก จากนั้นเรามาสแกน คิว อาร์ Code ของกล้องนะครับ คิว อาร์ Code ของกล้องจะอยู่บนหลังคานี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสแกนก่อนนะ อ่านะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ของตัวกล้องเสร็จแล้วก็จะขึ้นให้ใส่ชื่อนะครับ ถ้าเราใส่ซิมการ์ดอ่าอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ซิมเราต้องมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้งานด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่เป็น อ่า ทดสอบ อ่า แบบนี้เลยนะครับ จิ้มให้คีย์บอร์ดปิดลงมาก่อนแล้วกดสมบูรณ์ ก็จะมีกล้องเข้ามาอยู่ในระบบแล้วนะครับ พร้อมดูได้ทันที อ่า <coughs> สั่งหันซ้าย หันขวา เงย ก้ม สัญญาณ สี่จี ค่อนข้างไวนะครับ ไวมากๆเลย มีความเสถียรมากครับตอนนี้ อันนี้ก็ถือว่าเราเทสเรียบร้อยแล้วใช้งานได้นะครับ ผ่านครับผม โอเคครับ